งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นคนมีธรรมปีที่ สิบสาม สานเสวนาเร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และสานสัมพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชน เกษตรจังหวัดอุบลราชธานีฟื้นฟูการเกษตรหลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โรงเรียนบ้านดอนกลางทุ่งคำแต้จัดกิจกรรม Eco Printing ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นคนมีธรรมปีที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมทบทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา และสร้างพุทธอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นคนมีธรรมปีที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา โรงเรียนแห่งความเท่าเทียมด้านการศึกษา และสร้างพุทธอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ชาติกำเนิดของพระอริยสงฆ์ยุคกึ่งพุทธกาล วัดชัยมงคลร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายชมรมผู้สูงอายุ พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า ได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ควรสืบสาน รักษาไว้ให้คงอยู่ เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาเรียนรู้ และคงไว้ซึ่งภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้มีการปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นต้นแบบที่จะให้คนรุ่นหลังได้ประพฤติปฏิบัติตามกันต่อไป จึงได้กำหนดจัดงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐิน ถิ่นคนมีธรรม ปีที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้น ซึ่งถือเป็นงานประเพณีสำคัญ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่วิถีชีวิต วิถีไทยได้เป็นอย่างดีจุลกฐินเป็นกฐินที่ทำด้วยความรีบด่วนให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวัน โดยต้องอาศัยความสามัคคีของผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมาก เพื่อผลิตผ้าไตรจีวรให้สำเร็จด้วยมือภายในวันเดียว ขั้นตอนของการทำจุลกฐิน เริ่มตั้งแต่การเก็บฝ้าย อิ่วฝ้าย ดีดให้ฝ้ายแตกตัว เพื่อเอาเมล็ดออก ปั่นเป็นเส้นได้ แล้วเปียฝ้ายออกให้เป็นใจ ล้างด้วยน้ำข้าว ตากให้แห้ง แล้วนำไปปั่น เป็นเส้นหลอด ใส่กระสวย ทอเป็นผืนผ้าตามขนาดที่ต้องการ นำมาซักตากแล้วตัดเป็นจีวร นำไปเย็บและย้อมสีตากให้แห้ง รีดจนแล้วเสร็จจึงนำไปถวายเป็นผ้ากฐิน โบราณจึงนับถือว่าการทำจุลกฐินมีอานิสงส์มาก วัดชัยมงคลได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานี เครือข่ายภาครัฐเอกชน สมาชิกเครือข่ายชาวอุบลตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปลงเมือง ชมรมผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี และตำบลปทุม ทายกทายิกาชาวคุ้มวัดชัยมงคล ดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี เผยสถานการณ์การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของเขตสุขภาพที่ สิบ พบต่ำกว่าเป้าหมาย เร่งสร้างความเข้าใจฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชน
จะเข้ามาท่องเที่ยวได้อย่างมั่นใจแล้วก็ปลอด
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี จัดโครงการสานเสวนาเร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และสานสัมพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชนเขตสุขภาพที่ สิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากสถานการณ์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของเขตสุขภาพที่ สิบ พบว่ายังต่ำกว่าเป้าหมายที่จะเปิดประเทศที่ประชาชนต้องได้รับการฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ในเขตสุขภาพที่ สิบ พบว่าฉีดวัคซีนเข็มที่ หนึ่ง ได้เพียง สี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเป้าหมาย ต้องอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น โดส ณ ปัจจุบันเหลือเวลาฉีดอีกประมาณ ยี่สิบ วัน หรือต้องฉีดให้ได้วันละประมาณ ห้าหมื่น โดส แต่สถานการณ์จริงพบว่าทั้ง ห้า จังหวัดในเขตสุขภาพที่ สิบ ฉีดวัคซีนได้แค่วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน โดส ซึ่งยังห่างไกลจากเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างชัดเจน ข้อมูลจากการสำรวจทัศนคติความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของประชาชนใน ห้า จังหวัด โดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานีพบว่าสาเหตุอันดับหนึ่งคือกลัวผลข้างเคียงรุนแรงของวัคซีน เช่นแพ้รุนแรง อัมพาตเสียชีวิต สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง มีโรคประจำตัว กลัวว่าหลังฉีดวัคซีนจะทำให้โรครุนแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สาม เข้าใจว่าตนเองยังไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่จะได้ฉีด สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ ได้รับทราบข้อมูลด้านลบเกี่ยวกับวัคซีน สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ห้า ไม่มีวัคซีนที่จะฉีด เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ จากข้อมูลการสำรวจทัศนคติดังกล่าวทำให้ทราบว่าประชาชนยังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ดังนั้นกลยุทธ์ที่สำคัญที่จะทำให้สามารถฉีดวัคซีนได้บรรลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอาศัยเครือข่ายสื่อสารมวลชน และการประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะสื่อความรู้ความเข้าใจในเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างกว้างขวางและถูกต้อง สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดทำโครงการสานเสวนาเร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และสานสัมพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชนเขตสุขภาพที่ สิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น โดยผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยสื่อมวลชนในเขตสุขภาพที่ สิบ ผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายทุกภาคส่วนด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ห้า จังหวัดของพื้นที่เขตสุขภาพที่ สิบ จำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ คน
ก็ วันนี้ได้มีการจัด งานสานเสวนาระหว่างทาง ผู้สื่อข่าวนะครับผู้ที่ทำงานด้านประชาสัมพันธ์ของจังหวัด ในห้าจังหวัดทางอีสานใต้นะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษ ยโสธรอำนาจเจริญและมุกดาหารนะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกันครับจากทางพี่น้องสื่อมวลชนได้มา ร่วมปรึกษาหารือกันนะครับกับฝ่ายทางด้านกระทรวงสาธารณสุขในเขตสุขภาพที่สิบนะครับ วันนี้ทางสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่สิบนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานด้านนี้ก็ทำให้เราได้รับทราบนะครับว่า สภาพปัญหาของการสื่อสาร ในเรื่องของการฉีดวัคซีนยังเป็นปัญหาของทางพี่น้องในห้าจังหวัดอีสานใต้ของเราอยู่นะครับ แล้วก็การเข้าถึงของวัคซีนเนี่ยตอนนี้เท่าที่มีรายงานที่เป็นทางการของทางกระทรวงสาธารณสุขในห้าจังหวัดนี้ เราฉีดได้เป็นเพียงแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของเข็มที่หนึ่ง ซึ่งเราคาดหวังว่า จะต้องได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นเดือน พฤศจิกายนนี้ซึ่งก็ ดูว่ามันมีความอุปสรรคปัญหาอะไรอย่างไรนะครับเราก็มาปรึกษาหารือกันพูดคุยกันเพื่อที่จะเชื่อมช่องทางต่างๆที่มีกันอยู่ในฝ่ายของสาธารณสุขกับฝ่ายของการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อไปถึงพี่น้องประชาชน ก็มีเหตุหลักใหญ่ๆที่เราเห็นเป็นอุปสรรคก็คือหนึ่งคือชุดของข้อมูลครับซึ่ง ด้านของการกังวลใจหรือกลัวการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการ เจ็บไข้ได้ป่วยการเสียชีวิตซึ่งมีข่าวคราวออกไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยก็ยังอยู่ใน วังวนของความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของพี่น้องประชาชนในเขตอีสานใต้อยู่ นะครับซึ่งตอนนี้เราฉีดไปแล้ว แปดสิบห้า ล้านโดสของทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับหรือ แปดสิบหก ล้านโดสแล้วเนี่ย มีคนที่มีผลข้างเคียงจริงๆที่มีรายงาน น้อยบ้างมากบ้างเนี่ยนะครับแค่ สามหมื่น กว่ารายซึ่งก็ถือว่า ไม่ได้มากเลยนะครับถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 สาม อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับและยิ่งถ้ามาคิดอยู่ในภาคของอีสานเราซึ่งก็ฉีดไปไม่ได้เยอะเลยนะครับสองล้านกว่าเข็มสำหรับเข็มแรกเนี่ยก็ยังเรียกว่าก็คนก็ไม่ได้มี จำนวนมากเลยที่จะเป็นประเด็นอย่างนี้ซึ่งข้อมูลเหล่านี้คงจะต้องแปลงมาสู่ภาษาง่ายๆถึงพี่น้องประชาชนเรานะครับ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการที่ การบริหารวัคซีนซึ่งก่อนหน้านี้นะครับการ ได้รับวัคซีนจัดสรรมาซึ่งก็จำนวนไม่เพียงพอนะครับกับความต้องการ นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ณตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็จัดสรรมา อยู่ในพื้นที่แล้วทั้งหมดนะครับ แต่ความต้องการการฉีดกลับ เป็นตรงกันข้ามคือลดน้อยลง อันนี้ก็ อาจจะด้วยมาจากการขอ ชนิดของการฉีดวัคซีนนะครับการไปจองวัคซีนข้างนอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับซึ่งปัญหานี้คงจะต้องเอามารวบรวมกัน วัคซีนที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ที่เป็นสูตรที่เป็นสำคัญก็คือ แอสตราเซเนกานะครับเข็มที่หนึ่งแล้วก็จะตามด้วยไฟเซอร์เข็มที่สองซึ่งก็จะเป็น ทางออกทางเลือกที่ดีซึ่งชุดข้อมูลเหล่านี้ บางพื้นที่ก็อาจจะยังไม่ทราบก็ต้องส่งข้อมูลไปโดยเร็วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้มากแล้วก็มีการเข้าถึงวัคซีนที่เยอะขึ้นนะครับ เรามา เห็นปัญหาอีกอันหนึ่งคือช่องทางของการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับ เราเห็นช่องทางที่ที่เราใช้กันปกติไม่ว่าจะเป็นหอกระจายข่าวไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารต่างๆที่เป็นรูปแบบของ ประเพณีนิยมที่เราใช้กันมาอยู่ตลอดแต่เรามาเห็นช่องทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไลน์ เรื่องของ โซเชียลมีเดีย Facebook นะครับ Twitter ต่างๆซึ่งเป็นความ เชี่ยวชาญของทางพี่น้องสื่อมวลชนที่จะได้แปลงสารของพวกเราซึ่งอาจจะเป็นศัพท์แสงภาษาแพทย์ภาษาเข้าใจยากๆอันนี้ก็จะฝากให้ทางสื่อมวลชนได้ช่วยนำชุดข้อมูลซึ่งเราทำผลิตเป็นรายวันนะครับแล้วมาอยู่ในช่องทางของ จังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจของ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับหรือสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบ กรุณาได้นำไปแล้วก็ไปใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็แปลงสารเหล่านี้ให้เหมาะสมกับผู้ที่รับนะครับที่เราคุยกันไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นผู้สูงอายุอาจจะรับฟัง ในอีกช่องทางหนึ่งนะครับเด็กวัยรุ่นอีกช่องทางหนึ่งถ้าแปลงสารไปตรงนี้ให้ถูกต้องตามช่องทางที่ท่านสื่อสารได้ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือสิ่งที่วันนี้เราได้มาพูดคุยกันแล้วก็ได้ประโยชน์จากการสานเสวนาวันนี้ครับ
ค่ะอยากให้ท่านได้พูดรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนค่ะ
ครับ ก็ณตอนนี้นะครับเรื่องของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ก็ยังเป็นปัญหา ของระดับของประเทศแล้วก็ของภูมิภาคและรวมถึงของโลกด้วยซ้ำ นะครับทางออกทางเดียวของเราที่เราจะเปิดประเทศได้คือการมีวัคซีนเข้าไปอยู่ในร่างกายของเรานะครับให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นทางออกทางรอดของประเทศ ทางอีสานใต้ของเรา มี ความก้าวหน้าในเรื่องของทางการควบคุมโรคได้ดีอย่างไร แต่ก็ยังไม่เท่ากับการมีการใช้วัคซีนในการที่จะเข้ามาอยู่ในร่างกายคนเรา แล้วเราก็มี ส่วนของการติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเขาเป็นทั้งประเทศลาวแล้วก็กัมพูชา ซึ่งในสองประเทศนี้ก็มีการ ไปมาหาสู่กันอยู่ งั้นการมีความมั่นใจในการที่เราจะได้รับวัคซีนจะทำให้การ การค้าหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเป็นครอบครัวที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามหรือการไปหาไปมาหาสู่ในลักษณะของเพื่อนบ้านเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็ต้องการวัคซีน เราก็ต้องการเขาต้องการนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทางรอดทางเดียวที่เราจะกลับมาในวิถีชีวิตที่เป็นปกติใหม่ของเราให้ได้ก็กราบเรียนนะครับพี่น้องประชาชนในเขตสุขภาพที่สิบนะครับในห้าจังหวัดอีสานใต้นี้ขอท่านได้เข้ามารับการฉีดวัคซีนภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็ปลายปีนี้ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านผอ.สบคต้องให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็วางเป็นเป้าหมายที่สำคัญซึ่งถ้าเราทำได้ก็เรียกว่าการันตีเลยครับว่าการป่วยหนักหรือการเสียชีวิตเราก็จะน้อยลงไปกว่าเดิมมากๆนะครับต้องฝากทุกคนด้วยครับ
ทางด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานฟื้นฟูเกษตรหลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองหลัก ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วงสามสิบ นายกระมลโสภัสเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงานฟื้นฟูการเกษตรหลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เพื่อเป็นการช่วยเหลือฟื้นฟูดูแลเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย มอบปัจจัยการผลิตทางด้านพืชประมงปศุสัตว์ ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงบำรุงดิน รวมทั้งการบริการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลทางการเกษตร ซึ่งจะสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิต และเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน และสร้างโอกาสในการเพิ่มคุณภาพผลผลิต และผลตอบแทนจากการผลิตได้ โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้เกิดสถานการณ์อุทกภัย สาเหตุอันเนื่องมาจากอิทธิพลพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่เสียหายจากอุทกภัยด้านพืช จำนวน สิบเอ็ด อำเภอ ห้าสิบ ตำบล สามร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน เกษตรกรผู้ประสบภัย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน โดยแบ่งเป็นข้าวพื้นที่คาดว่าจะเสียหาย หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสองจุดสองห้า ไร่ ด้านพืชไร่และพืชผักพื้นที่คาดว่าจะเสียหาย สี่พันสิบหก ไร่ และไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ พื้นที่คาดว่าจะเสียหาย หนึ่ง ร้อยสี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ไร่ ประมาณการวงเงินให้ความช่วยเหลือ หนึ่งร้อยล้านสองแสนเก้าร้อยสามสิบห้า บาท สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานฟื้นฟูการเกษตรหลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย กิจกรรมในงานประกอบด้วยการมอบปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยจำนวน สองร้อย รายดังนี้ ด้านพืชได้แก่ชะอมน้อยนา เมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว กวางตุ้ง ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว คะน้าโหระพา พริก และสารชีวพันธุ์สนับสนุนโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ด้านปศุสัตว์ได้แก่ก้อนเกลือแร่สนับสนุนโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี ด้านประมงได้แก่พันธุ์ปลาสนับสนุนโดยสำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี ด้านการปรับปรุงบำรุงดินได้แก่เมล็ดพันธุ์ถั่วพร้า น้ำหมักชีวภาพ พอดสองและพอดหก สนับสนุนโดยสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี มอบต้นหม่อนพันธุ์สกลนคร ชำถุง จำนวน สองร้อย ต้น สนับสนุนโดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีบริการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลการเกษตร และการบริการเครื่องจักรกลการเกษตร โดยวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี และห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านและที่ดินรวมสินไทย กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารระดับชุมชน และการหว่านปอเทืองเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ปอเทืองโดยสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี
วันนี้เราก็ได้มาจัดงานฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยที่อำเภอ ม่วงสามสิบนะครับเป็นการบูรณาการ ในลักษณะอุบลพลัสอุบลบวกนะครับของหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับหน่วยงานนอกกระทรวงของเรานะครับเช่นวันนี้เรามาให้บริการในเรื่องของ การนำปัจจัยการผลิตนะครับที่แต่ละหน่วยงาน นะครับมีอยู่นะครับมามอบให้กับพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก นะครับ พันธุ์ปลา นะครับหรือแม้กระทั่งแร่ธาตุสำหรับโคกระบือ นะครับแล้วเราก็ได้เชิญหน่วยงานนอกกระทรวงเช่นนะครับเช่นวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยสารพัดช่างวิทยาลัยเกษตรกรรมรวมทั้งภาคเอกชนมาให้บริการซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตร นะครับอันนี้เป็นบริการที่เราให้กับพี่น้องเกษตรกร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้รับปัจจัยการผลิตเหล่านี้นะครับไป ฟื้นฟูเลิกสวนไร่นาของตนเองให้กลับมา มีนะครับผลผลิตเพื่อการบริโภคในชุมชนบริโภคในครัวเรือนก็เหลือก็จำหน่าย อันนั้นอันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองเราก็เร่ง เร่งให้มีการหลังจากน้ำลดปุ๊บเราจะเร่งตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับตรวจสอบข้อมูลว่าพี่น้องของเราประสบภัยเท่าไหร่นะครับก็เรียกว่าแบบกสศูนย์หนึ่ง เป็นความเสียหายของเกษตรกรแต่ละรายนะครับแล้วก็ ทำแบบกสศูนย์สองก็คือไปประชาพิจารณ์เป็นภาพรวมของตำบล นะครับไปประชาพิจารณ์ว่าข้อมูลต่างๆนั้นถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็ส่งไปที่จังหวัดนะครับจังหวัดก็จะประชุมกชบจคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคการเกษตรของเรา ถ้าประชุมเสร็จนะครับถ้าวงเงินอยู่ในอำนาจของจังหวัดจังหวัดก็ใช้เงินทดลองและการช่วยเหลือแต่ที่เราสำรวจก็เงินวงเงินประมาณร้อยกว่าล้านบาท ซึ่งมันเกินอำนาจของจังหวัดเราต้องส่งไปที่กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อกรมส่งเสริมการเกษตรส่งให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับซึ่ง ก็มีอัตราการช่วยเหลือถ้าเป็นข้าวก็ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับถ้าเป็นพืชไร่พืชผักก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับถ้าเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น ซึ่งเป็นพืชที่เกษตรกรปลูกมาหลายปีแล้วนะครับถ้ามีการเสียหายจากอุทกภัยครั้งนี้ ก็จะได้ไร่ละ สี่พัน กว่าบาท นะครับซึ่งเราจะเร่งรัดดำเนินการตรงนี้ ให้แล้วเสร็จนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลภายในสองเดือน นะครับวันนี้ก็คือแนวทางที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่ครับผม
โรงเรียนบ้านดอนกลางทุ่งคำแต้ อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรม Eco Printing การพิมพ์ผ้าจากธรรมชาติ ภายใต้โครงการงานคุณธรรม ในกิจกรรมเสริมทักษะการทำงานสู่อาชีพ โรงเรียนบ้านดอนกลางทุ่งคำแต้ อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดกิจกรรม Eco Printing การพิมพ์ผ้าจากธรรมชาติ ภายใต้โครงงานคุณธรรม ในกิจกรรมเสริมทักษะการทำงานสู่อาชีพ โดยกิจกรรมดังกล่าว โรงเรียนได้นำใบไม้ ดอกไม้ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มาใช้ในการพิมพ์ผ้า โดยงาน Eco Printing ของโรงเรียน เน้นการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ้าที่ได้จากการพิมพ์จะเป็นลายดอกไม้และใบไม้ชนิดต่างๆ โดยผลิตภัณฑ์ของทางโรงเรียนคือ ผ้าพิมพ์ลายเพื่อตัดเสื้อผ้า ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าปูโต๊ะ กระเป๋าผ้าลดโลกร้อน และอื่นๆ ซึ่งทางโรงเรียนได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโครงงาน เพื่อทดแทนการทำผ้าป่า เพื่อการศึกษา อีกทั้งนักเรียนที่จบการศึกษาไปสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตสำหรับท่านที่สนใจอยากเข้าไปศึกษาดูงานให้ติดต่อล่วงหน้าที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หก หก แปด สาม สอง และเพจโรงเรียนคือ บ้านดอนกลางทุ่งคำแต้สคูล ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบสอง บาท แปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสอง บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาที ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงวันนี้มีข้อมูลสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวและปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะ และ สิบแปด แปด แปด บวก ซี เอส ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ